จากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรีช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้ภาครัฐต้องการลดผลกระทบและความเสียหายให้กับประชาชนในลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่าง โดยการวางแผนป้องกันการเกิดอุทกภัย และเตรียมพร้อมการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด สำนักงานชลประทานที่ สิบสี่ จึงมอบหมายให้โครงการชลประทานเพชรบุรี เร่งดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัย พื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่าง โดยนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เรื่องระบบการส่งน้ำมาประยุกต์ใช้ ให้คลองทำหน้าที่ทั้งส่งน้ำและช่วยระบายน้ำ
เราเราใช้แนว แนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เคยมีพระกระแสรับสั่งเอาไว้ว่าในระบบการ ส่งน้ำของเขื่อนเพชรเนี่ย นอกจากคลองส่งน้ำที่ส่งน้ำโดยปกติแล้วเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นคลองระบายน้ำในตัวด้วยซึ่งตรงนี้เราก็ใช้หลักคิดตรงนี้มาเป็นมาเป็นแนวทางในการที่จะทำคลองส่งน้ำที่เดิมมีอยู่แล้วมีคลองสายหลักๆอยู่สี่สายคือสายหนึ่ง สอง สามแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับสี่สายหลักๆเนี่ยเปลี่ยนจากคลองส่งน้ำเดิมให้เป็นทั้งคลองส่งน้ำและคลองระบายน้ำในตัวนะครับเหมือนเป็นคลอง ทู in วัน นะครับ
แม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำสายหลักที่รับและระบายน้ำจากลุ่มน้ำต่างๆ ลงสู่ทะเล ปัจจุบันมีความตื้นเขิน บางแห่งถูกเปลี่ยนสภาพ เมื่อฝนตกติดต่อกันหลายวัน ทำให้ปริมาณน้ำมากถึง แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โครงการชลประทานเพชรบุรีจึงเร่งวางแนวทางป้องกันอุทกภัย โดยตัดยอดน้ำ ใช้คลองส่งน้ำช่วยระบายผ่านไปยังคลองต่างๆ ร่วมกับการระบายลงสู่ทะเล
เราจะเริ่มในคลองสายที่สามก่อนนะฮะซึ่งซึ่งในคลองสายที่สามมีผลกระทบกับตัวประชาชนค่อนข้างน้อยที่สุดนะครับเราก็เลยเริ่มเริ่มในคลองสายนี้เพื่อจะนำน้ำปริมาณหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลงทะเลไปก่อนเพื่อเป็นการตัดยอด ตัดยอดเพื่อลงทะเลไปทำให้น้ำที่ไหลบ่าเข้าบ่าเข้าเมืองเนี่ยจะไม่ท่วมเหมือนปีที่แล้ว
แนวทางบริหารจัดการน้ำโครงการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่าง ได้ปรับปรุงคลองส่งน้ำทั้งสี่สายให้รองรับและผ่านน้ำได้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จากเดิมทำได้เพียง สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงแบบคลองส่งน้ำและสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชน